สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งที่ติดตามในช่อง Risstikiss นะคะกับตาและลาพะเพลินในช่อง YouTube ค่ะมณีสาวRisstikiss อยู่บ้านค่ะพี่น้องเพิ่งไปสวนเงาะมานะคะสวนเงาะ สวนเงาะสวนทุเรียนของพี่สาวสาวRisstikiss นะคะอยู่ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะอันเงาะทุเรียนนะคะของพี่สาวบ้านภูเงินนะคะที่คลิปก่อนที่สาวRisstikiss ได้ออกให้พี่น้องเบิ่งนะคะก็เพราะว่ามันเป็นตอนนั้นมันทันได้ออกดอกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มันสุกแล้วนะคะเงาะนะคะอยู่ที่สวนเพลินนะคะราคาก็ เป็นกันเองนะคะแต่เนื้อเนื้อเยอะค่ะพี่น้องค่ะเนื้อเยอะแล้วก็เป็นหวานนะคะสาวRisstikiss ก็ มา แบบ ต้องให้ไปชิมเองนะคะแต่ว่าสาวRisstikiss ก็จิ้มให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อือหือ เนื้อเยอะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ พี่น้องสนใจก็แวะไปเบิ่งสวนได้นะคะ อยู่กันทรลักษ์บ้านภูเงินนะคะพี่น้องคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะสวนเงาะทุเรียนของ พี่สาวสาวRisstikiss นะคะ ชื่ออ่ามันก็จะเป็นสวน คล้ายๆว่าภูเขาไฟนะคะพี่น้องก็ติด ถนน พวกแม่ค้าเพิ่นจะ ซื้อตลอดนะคะ สวนอนันต์นะคะ พี่น้องไปทางภูเงินก็ถามเบิ่งนะคะ อยากได้สวนเงาะอยากได้เงาะอยากได้ทุเรียนก็แวะไปสวนอนันต์ก็ได้ค่ะพี่น้อง ไปชมได้นะคะสวนเพิ่นก็สิเป็นมันจะเป็นต้นเล็กๆนะคะต้นเงาะ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็น้อยนะคะสำหรับสาวRisstikiss ไปมีแต่ต้นน้อยๆค่ะ สาวRisstikiss ขึ้นต้นใหญ่บ่ได้ค่ะปีนบ่ถึง <laughs> ปีนบ่ถึงค่ะพี่น้อง ปีนได้แต่ต้นน้อยๆโอ้ น้ำเยอะค่ะ <laughs> น้ำหลายกับพี่น้องโอ้ วางไว้ก่อนนะลูกนี้เนาะน้ำเยอะน้ำฉ่ำนะคะ พี่น้องค่ะ น้ำฉ่ำน้ำเยอะค่ะสาวRisstikiss ก็ไปเอาแต่ต้นน้อยๆเนาะสาวRisstikiss ไปต้นใหญ่บ่ได้ค่ะขึ้นบ่ไหวบ่หวาดบ่ไหวค่ะเอาต้นเล็กๆที่ตัวเองเอาได้เนาะ นี่ค่ะพี่น้องเนื้อเงาะนะคะ อร่อยนะคะพี่น้องแซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาว Risstikiss ก็เพิ่งมาจากสวนนะคะก็บ่ทันได้ไปไสดอกค่ะว่ามื้อแลงก็สิไป หาทศพรน้อยสายลมหวนทศพรน้อยสายลมหวนเพิ่นว่าเพิ่นสิพาสาว Risstikiss ไป ไหว้พระนะคะ สาว Risstikiss ก็เลยว่าเออมื้อแลงจั่งไปค่ะสิไปไหว้พระซะก่อนแล้วก็จั่งสิเอ่อ ไปหาหมอลำสาวหงส์ทองค่ะ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้เพิ่นไปขายลูกชิ้นอยู่ไสบ่นะคะ ถ้าเพิ่นไปขายลูกชิ้นเราก็จั่งแวะไปหาเพิ่นเดี๋ยวสาว Risstikiss ก็สิถ่ายอ่าตอนให้สาวลูกหงส์ทองร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นร้องเพลงม่วนเด้อค่ะสาวหงส์ทองลูกชิ้นแซ่บเพิ่นขายลูกชิ้นอยู่อ่า วันอาทิตย์นะคะอยู่หมู่บ้านหนองคูนะคะ ตลาดนัดบ้านหนองคูนะคะ แล้วก็วันพฤหัสเพิ่นสิขายอยู่ตลาดนัดบ้านอ่า โคกสังห้ายค่ะพี่น้องค่ะตำบลนาวังอำเภอเมืองนะคะ เพิ่นจะขายอยู่นั่นนะคะ สาวหงส์ทองลูกชิ้นแซ่บนะคะ อันนั้นเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องก็ไปอุดหนุนเพิ่นแหน่ค่ะ สาวหงส์ทองสิขับรถเข็นเนาะค่ะ คนสวยๆเนี่ยจังหวัดเต้นเอวดีๆนะคะพี่น้อง สาวหงส์ทองเพิ่นเพิ่นอ่าขายลูกชิ้นนะคะเพิ่นมัก ขายลูกชิ้นเนาะ แต่ละสาว Risstikiss ก็ พาเลาะพากินพาเที่ยวนะคะ <laughs> ไหว้พระบ้างดูหมอลำบ้างนะคะพี่น้องคะแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้เนาะให้พี่น้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้สาว Risstikiss น้ำนะคะหนึ่ง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคลิปก็เป็นขอบคุณมากนะคะสำหรับ พี่น้องที่ติดตามในช่อง YouTube ของสาว Risstikiss ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ เป็นแห่งเชียร์แห่งใจนำกันค่ะเดี๋ยวสาว Risstikiss จะสรรสร้างความบันเทิงให้นะคะ แล้วก็สรรสร้างความเฮฮาปาร์ตี้นะคะพี่น้องเลยรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าสาว Risstikiss จะไปลุยสวนค่ะ เราจะตามไปที่ลุยสวนเลยค่ะ จะไปสวนข้าเจ้าเลยนะคะ ว่าสวนเงาะสวนทุเรียน เวลาเพิ่นเก็บเพิ่นเกี่ยวเพิ่นเอามาจังไดนะคะ สาว Risstikiss จะพาไป คลิปหน้าจะไปที่น้ำยืนนะคะ สวนเงาะสวนทุเรียนของ หลานของสาว Risstikiss นี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะตามไปเบิ่งนะคะ เงาะกับทุเรียนแล้วก็มังคุดนะคะคลิปหน้านะคะพี่น้องคลิปนี้ สาว Risstikiss บ่ได้ก็ไปสวนมาแล้วนะคะก็ไปชิมให้เบิ่งนะคะว่าสวน เงาะที่ภูเขาไฟ กันทรลักษ์นะคะศรีสะเกษหวานบ่หวานค่ะพี่น้องการันตีจากสาว Risstikiss ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย